สวัสดีครับวันนี้คุณได้ใช้โปร V.I.P. ของบริษัทท็อปอัพทุริศแลวหรอยงครับโปร V.I.P. คือซิมโปรนะฮะที่ใช้กับสมาร์ทโฟนได้ใช้กับเราเตอร์ได้นะครับโดยที่โปรนี้นะครับคุณสมบัติก็คือคุณสามารถนะครับโทรไปไปลายสายจะปเป็นเครือข่ายอะไรก็ได้โดยที่ไม่จ่ายตังเพิ่มแล้วครับคือโทรแบบไม่อั้นนะฮะและที่สําคัญคือ โปรนี้ซิมนี้นะครับสามารถเล่นเน็ตนะครับไม่ลดสปีดไม่อั้นครับโดยที่ซิม v ี p นะครับเราจะเหมาจ่ายเป็นรายปีนะฮะซึ่งปีหนึ่งราคาเบามากครับผมบอกเลยว่าราคาต่อปีเบามากนะฮะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวอยากจะรู้ราคายังไงนะครับคุณสอบถามไปที่สมาชิกท็อปอัพโทริใกล้ตัวคุณได้เลยครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเฉลี่ยต่อเดือนไม่ถึง175บาบาทเน็ตไม่อั้น โทรไปสายไม่อั้นกับซิม v i p นะครับโดยที่เงื่อนไขก็คือว่าวันนี้คุณแค่มาเป็นเมมเบอร์หรือเป็นสมาชิกกับ top up to u r i s t นะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อโปรดีๆอย่าง vip pro นะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้นะฮะใครที่มีเราเตอร์บ้านอยู่ปกติแล้วตัวผมเนี่ยนะครับจ่ายเราเตอร์เวลาจ่ายเขาเรียกว่าจ่ายค่าอินเทอร์เนต็ตต่อเดือนเนี่ยกับเราเตอร์บ้านเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีเฉียวเฉียวเจแต่วันนี้ผมแค่มี เราเตอร์ที่เสียบปลั๊กได้นะครับแล้วก็ซื้อ PRO v ี p นะครับซื้อ PRO v ีไไปใส่ตอนนี้นะครับสัญญาณแรงมากและที่สำคัญคือเราเตอร์นี้ผมชอบมากครับสามารถต่อกับโทรศัพท์บ้านได้ซึ่งผมไม่ได้จับโทรศัพท์บ้านมานานแล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถโทรฟรีได้เลยนะครับเนื่องจากเราเหมาจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ <_ C 1> แล้วก็การปล่อยสัญญาณแรงมากๆนะครับดังนั้นตอนนี้เครื่องนี้ก็ใช้โปร VP ีเราเตอร์นี้ก็ใช้โปร v p นะครับเดี๋ยวผมจะลองโทรดูนะฮะโทรเข้าโทรศัพท์บ้านนะครับผมไม่ได้ยินโทรศัพท์บ้านมานานแล้วนะฮะนะครับก็จะโทรดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะอ่าโอ้เสียงนี้ไม่ได้ยินนานมากแล้วฮะอีกสักเติร์ดนึงอ่านะฮะ นี่แหละครับผมจะบอกได้เลยว่าคุณลืมการจ่ายค่าโทรศัพท์ไปได้เลยครับดังนั้นนะครับผมถึงถามว่าวันนี้คุณได้ใช้โปร V I P ของบริษัทท็อปอัพธุริแล้วหรือยังครับคุณสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าการใช้การใช้โปรอย่างประหยัดได้คุณภาพสูงและคุณสามารถทํารายได้จากการที่คุณใช้ชอบเชร์กับท็อปอัพุริได้ครับคุณสอบถาม นะครับให้กับกับใครก็ได้ครับที่เป็นนักถุกริดทัพถูกริดที่แชร์คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ